อยู่บ้านไม้เทพประธานหมู่สิบหก ตำบลกวางโจนแม่น่ะปวดขาที่แรกน่ะปวดขาจองลงใส่แอวพี่ละจองจากแอวก็ลงไปขาแม่ปวดหลายเนาะ ย่างนี่ก็ก้มตลอดเด้แม่แอวก็สิส่งไปทั้งคางปวดหัวนี่แม่สิปวดหลายที่สุดได้หัวนี่เชงนอนก็บ่ค่อยได้ปวดหลายแม่ไปซื้อ แอล ดี ไว้กับไอ้ไบโอทีน่ะที่เพิ่นเว้าในวิทยุเนาะแม่เลยไปซื้อมากินเบิง เบิดแค่สองสองซองเหลี่ยมข้างในน่ะแม่รู้สึกว่าหัวนี่มันปิดทิ่มเลยได้เซาปวดดีหลาย ตอนแรกคิดเนาะนึกว่าเจ้าของนี่ต้องเป็นเส้นประสาทแตกตายแท้ๆล่ะแม่คิดว่าเนาะตายแท้ๆกูบ่ยั้งดอกเด้อคิดเห็นหน้าลูกหน้าหลานมันปวดหลายเนาะแม่น่ะเดี๋ยวนี้บ่ได้กังวลก็เป็นมาโดนแม่คิดว่าแม่เป็นมาโดน แล้วก็เพิ่งจะกินถ้าสิให้มันหายขาดมันก็ยังบ่หายเนาะแม่คิดว่า แต่แม่ว่าดีหลาย แม่ก็สิกินไปเรื่อยๆแต่ว่าปวดหัวนี่สุดยอดเลยผู้ใดปวดแม่อยากให้เพิ่นซื้อมากินคือแม่นะ แม่ แม่แม่ว่าดีหลาย ถ้ากินตัวนี้ควบกันนี่แอวนี่ บ่ได้กังวลเลยเดี๋ยวนะ กลับไปบ้านเพิ่นจนท่วงเนาะลูกสาวก็ท่วงเนาะว่าแม่แอวบ่ส่งย่างกินยาหยังแนะนำให้ลูกสาวเพิ่นซื้อกินคือกัน แบบแบบเวลานั่งแม่ลูก แม่สิเงยบ่ขึ้นเด้มันต้องยืนตรงๆแล้วเบ็ดแอวซะก่อนเด้ ย่างไปก็มีปัญหาคือเก่ามันสิปวดหลายปวดต้องรีบพักแต่เดี๋ยวนี้ไปได้ก็ได้แม่ก็อยากให้ผู้เพิ่นเป็นคือแม่เนี่ยลองกินเบิ่งแต่ว่าถูกบ่ถูกเฮาก็ลองด้วยตัวเอง ฟังแต่เพิ่นเว้า ลางเที่ยมันก็บ่ดีเนาะเฮาต้องซื้อมาลองเบิ่งมันก็บ่แพงเกินไปแล้วก็บ่ถูกเกินไปแต่สำหรับชีวิตเฮาแม่คิดว่ามันคุ้มค่า